การเตรียมตัวในการคลอด แผนกห้องคลอด โรงพยาบาลขาณุวรลักษบุรี การเตรียมคลอดมีประโยชน์ต่อทั้งมารดา ทารก และบุคคลในครอบครัว ดังนี้ หนึ่ง สตรีตั้งครรภ์และครอบครัวมีความรู้เกี่ยวกับการคลอด สอง มีสุขภาพแข็งแรงทั้งแม่และลูก สาม สตรีตั้งครรภ์มีการเตรียมร่างกายและจิตใจพร้อมต่อการคลอด สี่ ลดความทุกข์ทรมานจากการเจ็บการคลอด ห้า ทำให้คลอดง่าย ลดโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการคลอด หก ลดโอกาสเสี่ยงต่อการทำสูติศาสตร์หัตถการ หรือการผ่าตัดคลอด เจ็ด หลังคลอดมารดามีการฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เร็ว แปด เกิดความภาคภูมิใจและได้ทำหน้าที่ของแม่อย่างสมบูรณ์ เก้า ทำให้เกิดความผูกพันในครอบครัว หัวข้อในการเตรียมตัวในการคลอด ความหมายของการคลอด วิธีการคลอด วิธีลดความเจ็บปวด การส่งเสริมการคลอดระยะที่หนึ่ง ความหมายการคลอด การคลอดคือกระบวนการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพื่อขับทารก รก เยื่อหุ้มทารก และน้ำคร่ำที่อยู่ในโพรงมดลูก ผ่านช่องคลอดออกสู่ภายนอกการตั้งครรภ์และการคลอด เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทุกคน ไม่ใช่ความเจ็บป่วย สรีระของแม่และกลไกการคลอดทารก หนึ่ง กระดูกเชิงกรานจะช่วยบังคับให้ศีรษะคลอดออกมาใต้กระดูกหัวหน่าว กล้ามเนื้อที่อยู่ภายในอุ้งเชิงกรานจะช่วยดันศีรษะทารกให้ออกมา และช่องทางคลอดจะต้องเหมาะสมกับขนาดของทารกที่จะคลอดออกมา สอง มดลูกซึ่งเปรียบเสมือนบ้านหลังแรกของลูก จะคอยสนับสนุนและช่วยให้การคลอดผ่านไปด้วยดี มดลูกมีอันเดียวอยู่ในท้องแม่ ไม่มีข้างซ้ายขวา ข้างในมีเด็ก รก น้ำคร่ำ สายสะดือ ซึ่งเด็กจะลอยอยู่ในน้ำคร่ำ สายสะดือเชื่อมต่อระหว่างเด็กกับรก รก ตัวเชื่อมระหว่างเด็กและแม่ ลักษณะเป็นแผ่นแบนๆ เหมือนแพนเค้ก ไม่สามารถพันคอเด็กได้ ปากมดลูกคือช่องทางที่เด็กจะคลอดออกมา สาม ฮอร์โมน เป็นกลไกทางธรรมชาติที่ได้ออกแบบการคลอดลูกให้มีฮอร์โมนสำคัญที่จะมีบทบาทในระหว่างเจ็บครรภ์คลอด มีสามชนิดได้แก่ ฮอร์โมนแห่งความรัก ออกซิโตซิน ฮอร์โมนแห่งความสุข เอนโดรฟิน ฮอร์โมนตัวร้าย อะดรีนาลีน ฮอร์โมนแห่งความรัก ออกซิโตซิน ซึ่งร่างกายจะหลั่งออกมาเพิ่มขึ้น เมื่อมีการแสดงความรักต่อกันโดยการกอด สัมผัส ลูบไล้ และในขณะที่มีการเจ็บครรภ์คลอด จะออกมามาก ช่วยให้มดลูกหดรัดตัวดี ช่วยยืดขยายของปากช่องคลอด ในขณะที่ศีรษะของลูกมากดที่ปากมดลูก และช่วยดันตัวลูกออกมาทางช่องคลอด ลดอาการตกเลือดหลังคลอด มดลูกเข้าอู่เร็ว ช่วยให้น้ำนมแม่หลั่งเร็วขึ้น ช่วยเพิ่มสัญชาตญาณในการเป็นแม่ และการเลี้ยงดูลูกให้เพิ่มขึ้น ฮอร์โมนแห่งความสุข เอนโดรฟิน ในขณะที่คุณแม่เจ็บปวด หรือมีภาวะเครียด ขณะคลอดฮอร์โมนนี้จะหลั่งออกมาเพื่อลดความเจ็บปวดระหว่างเจ็บครรภ์ และส่งผลให้มีความรู้สึกที่ดีต่อการคลอด ฮอร์โมนตัวร้าย อะดรีนาลีน โดยที่ฮอร์โมนตัวร้ายจะหลั่งออกมาเมื่อมีอาการตื่นเต้นตกใจ มีความกลัวและวิตกกังวล ทำให้มดลูกหดรัดตัวน้อยลง ส่งผลให้ปากมดลูกเปิดช้าลง ทำให้การคลอดยาวนานขึ้น การเจ็บครรภ์คลอดเมื่อวันใกล้คลอดแล้ว จะส่งสัญญาณด้วยอาการดังนี้ หนึ่ง อาการเจ็บท้องเตือน คุณแม่จะรู้สึกว่าท้องเกร็งแข็งจากการที่มดลูกบีบรัดตัวไม่ถึงกับเจ็บปวด เพียงรู้สึกแน่นๆ อึดอัด นั่งหรือนอนพักไม่นานก็คลายอาการได้ ไม่มีมูกเลือดหรือน้ำใสๆ คล้ายปัสสาวะออกทางช่องคลอด สอง อาการเจ็บครรภ์จริง คุณแม่จะรู้สึกปวดท้องคล้ายๆปวดท้องเมน คล้ายอาการปวดอุจจาระ ปวดแรงขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ท้องปั้นแข็ง อาการเจ็บจะไม่หายไป ถึงจะนอนจะนั่งพักแล้ว แต่การเจ็บก็ยังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ลักษณะการเจ็บจะเจ็บจากบั้นเอว ด้านหลัง ร้าวมาหน้าท้อง มีมูกเลือด หรือน้ำใสๆ คล้ายปัสสาวะ ออกทางช่องคลอด เรียกว่าน้ำเดิน การคลอดมีกี่วิธี การคลอดมีสองวิธีได้แก่ หนึ่ง การคลอดทางช่องคลอด คือการคลอดทางช่องคลอดที่เด็กใช้ศีรษะเป็นส่วนนำในการคลอด สอง การคลอดที่ใช้สูติศาสตร์หัตถการช่วยคลอด คือการคลอดที่สิ้นสุดลงโดยการได้รับความช่วยเหลือ เช่น การใช้ครีม เครื่องดูดสูญญากาศช่วยคลอด หรือการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง การคลอดทางช่องคลอดแบ่งเป็นสี่ระยะ ระยะที่หนึ่ง เริ่มจากการเจ็บครรภ์และปากมดลูกเริ่มเปิด จนกระทั่งปากมดลูกเปิด สิบ เซน ในระยะนี้มารดาจะมีการเจ็บครรภ์ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าการเจ็บปวดจะทำให้การคลอดก้าวหน้า ระยะที่สอง ระยะเบ่งคลอด เป็นระยะที่ปากมดลูกเปิด สิบ เซนติเมตร คุณแม่จะมีความรู้สึกอยากเบ่งเองตามธรรมชาติ เมื่อมดลูกมีการหดรัดตัวและคุณแม่อยากเบ่ง ให้คุณแม่เบ่งได้เองตามความต้องการของคุณแม่ ระยะที่สามของการคลอด หรือระยะคลอดรก เริ่มนับหลังจากทารกคลอดจนถึงรกและเยื่อหุ้มทารกคลอดครบ ซึ่งเป็นระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ ห้าถึงสิบห้า นาที และไม่ควรมากกว่า สามสิบ นาที ระยะนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือ การลอกตัวของรกจากผนังมดลูก การขับดันรกออกจากโพรงมดลูก และการควบคุมการสูญเสียเลือดจากบริเวณที่รกเกาะ ระยะที่สี่ของการคลอด เป็นช่วงเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ภายหลังจากการคลอดรกแล้ว ซึ่งระยะนี้มีความสำคัญ เนื่องจากเป็นช่วงที่อาจเกิดภาวะแทรกซ้อน โดยเฉพาะการตกเลือดหลังคลอด จากสาเหตุต่างๆ ที่พบบ่อยคือ จากการที่มดลูกหดรัดตัวไม่ดี ดังนั้นในช่วง หนึ่ง ชั่วโมงแรก หลังการคลอด จึงต้องมีการตรวจวัดสัญญาณชีพของมารดา โดยเฉพาะความดันโลหิตและชีพจร รวมทั้งมีการตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ว่ามดลูกหดรัดตัวดีหรือไม่ วิธีลดความเจ็บปวด วิธีลดความเจ็บปวดในระยะคลอด ในการคลอดเองทางช่องคลอดนั้น เป็นการคลอดที่จะนำมาซึ่งความเจ็บปวดอย่างมากมาย ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เป็นการเจ็บปวดที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ และได้ทำหน้าที่ของแม่อย่างสมบูรณ์ ขณะมดลูกมีการหดรัดตัว เพื่อให้ทารกได้มีการคลอดออกมานั้น คุณแม่มีการเจ็บครรภ์มาก จะมีวิธีช่วยบรรเทาอาการเจ็บครรภ์และส่งเสริมการคลอดได้ดังนี้ วิธีการลดความเจ็บปวดในระยะคลอด หนึ่ง การหายใจล้างปอด คือการสูดหายใจให้ลึกช้าๆ เข้าทางจมูก ถ้าหายใจถูกต้องท้องจะป่องออก จากนั้นค่อยผ่อนลมหายใจช้าๆ ออกทางปาก ให้รู้สึกท้องยุบ สอง การนวดที่บริเวณบั้นเอวต่อกระดูกก้นกบ โดยใช้ปลายนิ้วมือทั้งสอง ลูบไล้สัมผัสเบาๆ ไปตามที่ปวด การนวดหลังในท่านั่งคล้ายนอนคว่ำ ผู้นวดอยู่ทางสะโพกหรืออยู่ด้านข้าง ควรมีหมอนหนุนตั้งแต่ช่วงอกจนถึงศีรษะหรือใต้เข่าและระหว่างขา เช่นการนวดเป็นวงกลม การนวดบริเวณบั้นเอวและก้นกบ สาม การลูบหน้าท้อง โดยเริ่มลูบจากหัวหน่าวขึ้นไปบริเวณยอดมดลูก ร่วมกับการหายใจเข้า และลูบจากยอดมดลูกลงมาให้หายใจออก การส่งเสริมการคลอดระยะที่หนึ่ง ท่านั่งยอง สควอตติ้ง ท่านี้ช่วยให้อุ้งเชิงกรานเปิดที่ด้านล่างเปิดเพิ่มได้ โดยใช้แรงโน้มถ่วงที่ช่วยให้ลูกน้อยเคลื่อนตัวลงสู่ช่องคลอด ซึ่งช่วยให้การคลอดไปได้รวดเร็ว การส่งเสริมการคลอดระยะที่หนึ่ง ท่านั่งยอง สควอตติ้ง ท่านี้ช่วยให้อุ้งเชิงกรานเปิดที่ด้านล่างเปิดเพิ่มได้ โดยใช้แรงโน้มถ่วงที่ช่วยให้ลูกน้อยเคลื่อนตัวลงสู่ช่องคลอด ซึ่งช่วยให้การคลอดไปได้รวดเร็ว ท่ายืนหรือนั่งส่ายสะโพกไปมา ยกเบาๆ ขณะที่คุณแม่นั่งบนเก้าอี้โยก หรือบนขอบเตียง หรือบนลูกบอลออกกำลังกาย หรืออาจจะยืนส่ายสะโพกไปมา ท่านี้ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกช่วยในการเคลื่อนต่ำของศีรษะ ท่าคลาน คุกเข่าเอามือวางบนที่นอน หรือบนเสื่อโยคะ หรือบนพื้นห้อง ท่านี้จะลดอาการปวดหลัง และเลือดไปเลี้ยงมดลูกได้ดี ท่านั่งผีเสื้อ หรือท่าผีเสื้อประยุกต์ ให้แม่นั่งฝ่าเท้าชิดกัน สองมือกดตรงเข่าไว้ แล้วโน้มตัวไปข้างหน้า นับหนึ่งถึงยี่สิบ ช่วยให้ยืดขยายปากมดลูกเร็วขึ้นอีกด้วย จัดท่าคลานหรือ พี เอส ยู Cat มารดาอยู่ในลักษณะคล้ายแมว ปรับหัวเตียงให้สูงขึ้น สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา ใช้หมอนรองที่หัวเตียง เพื่อให้มารดาทิ้งน้ำหนักของใบหน้าและลำตัวส่วนบนของหมอน แทนการใช้มือทั้งสองข้างของมารดา เข่าทั้งสองยันพื้น เข่าแยกห่างกันตามความต้องการของมารดา เพื่อรับน้ำหนักบริเวณสะโพก หลังหรือลำตัวอยู่ในแนวเกือบขนานกับเตียง โดยลำตัวส่วนบน สูงกว่าบริเวณก้นเล็กน้อย เมื่อมดลูกหดรัดตัว มารดาสามารถหายใจเข้าและโก่งลำตัวสูงขึ้นเพื่อลดการกดกล้ามเนื้อหน้าท้องต่อมดลูก และหายใจออกพร้อมหย่อนหลังอยู่แนวเดิม Rocking Exercise ท่าส่ายสะโพก โดยการส่ายหรือกระตุกสะโพก ส่วนบนและล่าง ไปในทิศทางซ้าย ขวา ขึ้น ลง หรือหมุนเหวี่ยงโดยทำร่วมกับลูกบอล ดังนั้น การที่คุณแม่จะประสบความสำเร็จในการคลอดเองทางช่องคลอดได้ ความเชื่อ ความมั่นใจ ความรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับการคลอด จึงเป็นสิ่งสำคัญ ทำให้การคลอดครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดี เป็นความทรงจำที่ดีต่อคุณแม่ และการทำหน้าที่ของคุณแม่ต่อลูกน้อยอีกด้วย